ปลื้มจิตร์โผล่ซ้อมร่วมวอลเลย์บอลหญิงไทย แฟนๆลุ้นมีข่าวดีก่อนโดนช็อตฟีล ปลื้มจิตร์โผล่ซ้อมร่วมวอลเลย์บอลหญิงไทย แฟนๆใจฟูหรือจะมีข่าวดีช่วยบู วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ก่อนโดน หมอเนตรช็อตฟีล วันที่ สี่ เมษายน หกสิบเจ็ด หลังจากสมาคมวอลเลย์บอลไทยประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า นักตบลูกยางสาวไทยเข้าแคมป์เก็บตัวเตรียมพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์นานาชาติในปี สองพันยี่สิบสี่ คาดว่านักวอลเลย์บอลหญิงไทยจะทยอยเข้าแคมป์ครบทีม สิบ เมษายน นี้ ล่าสุดหมอเนตร ทิพรัตน์แก้วใสนักกายภาพประจำทีมวอลเลย์บอลสาวไทยได้โพสต์คลิปลงบนโซเชียลส่วนตัว ที เอ อาร์ เอ เอ็ม เอ วาย เอ จังหวะที่นอง ปลื้มจิตร์ถินขาวเทคตัวขึ้นตีบอลเร็วได้หนักหน่วงสุดทำเอาน้องๆเห็นและเขินเลย แต่ไม่วายโดนวรรณาบัวแก้วอดีตลิเบโรวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยุคเจ็ดที่ปัจจุบันเป็นสตาฟโค้ชทีมชาติไทยติวเข้มด้วยคำว่าตั้งใจหน่อยเด็กใหม่ ประสบการณ์ ยี่สิบห้า ปี เหตุการณ์ดังกล่าวเอาแฟนๆตื่นเต้นกันใหญ่หรือจะมีข่าวดีได้ปลื้มจิตมาช่วยบู วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ แต่หมอเนตรก็ไม่ปล่อยไว้นานรีบเข้ามาชี้แจงว่ามาซ้อมเล่นบอลช่วยสอนเด็กๆและก็มาซ้อมเตรียมร่างกายตัวเองไปเล่นลีกที่เวียดนามค่ะทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงเชนลีก สองพันยี่สิบสี่ จะแบ่งเป็น สาม สัปดาห์ โดยสัปดาห์แรกแข่งกันวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคม สัปดาห์ที่สองแข่งกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ลบสอง มิถุนายน และสัปดาห์ที่สามแข่งกันวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายน และรอบสุดท้ายจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทีมที่ทำผลงานดีที่สุดรอบแรกทั้ง สาม สัปดาห์ เจ็ด ทีม และประเทศเจ้าภาพ ไทย รวมทั้งหมด แปด ทีมจะเข้าไปแข่งขัน